สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ 16 มกราคม 2568 ค่ะบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นขายรถสะก่อนฤกษ์งามยามดีส่งมอบรถใหม่ค่ะ ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่ปลายทางอำเภอเทิงนะคะ ก็บ้านปีใหม่เอง เดี๋ยววันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะ เดินทางไปส่งมอบด้วยกัน เตรียมโบแดงค่ะ เมื่อวานลืมโบแดงค่ะ เวลานิดนึงค่ะ ช่วงนี้ส่งมอบรัวๆวันนี้ส่งมอบกับรถรุ่นค่ะ Space Cab 2.2S สีเทาใหม่เทาเอลบรูฟสวยงามมาก เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายสบายค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอารถไปเติมน้ำมันกันก่อนค่ะ ไปค่ะ ดี รถดีออกศูนย์นะคะ8:29 นาทีเด้อจ้า ปลายทางบ้านตร่องแช่นะคะตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเจ้าไป8 สปีดไปเลย เติมน้ำมันกันก่อนค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เคสนี้เป็นเพื่อนปีใหม่ด้วยนะคะ โตด้วยกันมาจะเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นประถมค่ะทุกคน เพื่อนรุ่งเพื่อนรุ่ง ใกล้ถึงมากแล้วค่ะทุกคน อีกประมาณ 500 เมตร ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ จอดตรงนี้เลย Space Cab 2.2S นี่ไง เพื่อนของปีใหม่เองค่ะ เพื่อนรุ่งนะ ถอดเกิบ เคลียร์เอกสารเรียบร้อย วันนี้เร่งรีบนิดนึง เดี๋ยวต้องมีไปส่งมอบต่อนะคะทุกคน
เมื่อกี้เราเหยียบเท้าใครอะคะ
<laughs> มาเยอะมาพอกล้องเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคค่ะ thank you ขอบใจมาก ขอบคุณเพื่อนหลายๆ เดี๋ยววันหลังถ้าสงสัยอย่างก็เอิ้นมา <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจในการส่งมอบวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกคันหนึ่งที่โชว์รูมค่ะ ลูกค้าจะมาแล้วที่นู่นก็ได้ที่นู่นก็ได้ เดี๋ยวเก็บโบกัน อึบ
ตรงไหนคะ
แหมกันตีอันน้องสาวนี่เปิ่นจะฮับบัญชี21ที่ว่าเดือนไหน แล้วก็แหมกันก็คือ XCD
เอฟซีส่งวันไหน
วันนี้
ตอน
แม่น11 โมง โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย